นี่เราก็จะมาดูพี่เราตำส้มตำนะคะ อันนี้คือพี่เรานะคะ แล้วก็อันนี้ส้มตำ โอ
ป้าจะหล่นโคกอ่ะ
้
ตัวกุ้งนะ
อืม โอ้ โอ้ นี่คือหน้าตาพี่แล้วนะจ๊ะ
เสร็จแล้ว
อ่า
เอาชิมให้หน่อยสิ
แซ่บอยู่แล้วจ้ะ อืม พอพอ
พอพอ
พอแล้ว วันนี้พี่เราโชว์ฝีมือดูหน้าตาพี่เราก็ได้ว่าอร่อยไม่อร่อย
กว่า
ความรู้สึกเป็นไงครับพี่คะตำส้มตำ
เมื่อยแขนค่ะ
และน้ำตาลเป็นก้อนและความรู้สึกเป็นยังไงนะ
ดูค่ะ ดูดูฝีมือ ไปบ้านหน่อยจ้าเขาไปแล้ว เสร็จแล้วค่ะ
มากินบลา